โอเคครับผมนะ และนี่ก็คือการปะทะกันระหว่างกองทัพมหาเวทผนึกมารปะทะกับหน่วยพิฆาตอสูรเลยครับผม ตี ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ยยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับแล้วขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Totally Accurate Battle Simulator กันอีกแล้ว ครับผม เย้ นะครับวันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม TABS เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำหลังจากที่ห่างหายไปนานแสนนานกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมสำหรับเกมนี้ซึ่งในวันนี้เนี่ยตามชื่อคลิปเลยครับผมนะ เราจะลองจับตัวละครจาก 2 อนิเมะชื่อดังมาปะทะกันดูครับผมนะ ซึ่งเห็นปกแล้วเอาจริงก็คงจะรู้แล้วแหละนะครับผมว่าเรื่องอะไรบ้างนะครับผมก็คือเราเนี่ยจะเอาตัวละครจากฝั่งของดาบพิฆาตอสูรมาปะทะกับฝั่งของมหาเวทผนึกมารนั่นเอง และเนื่องจากมันมากันคนละเรื่องเนี่ยสเกลพลังก็อาจจะต่างกันสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็เอานะเอาเป็นว่าดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับผมนะ แต่ก่อนไปเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพักไปแล้วก็ไปชมกันเลย โอเคครับนะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของเผ่าจิวจิสุไคเซนนั่นเอง ตี ก็โอ้โหเป็นไง โคตรเท่นะครับผมนะแต่ว่าต้องขอบอกก่อนนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าไอ้เจ้าเผ่านี้เนี่ยผมไปเอามาจากเวิร์กช็อปนะครับผมไม่ได้สร้างเองนะคือผมสร้างแค่อิตาลีกับโกโจเท่านั้นนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยก็เอามาจากเวิร์กช็อปนะจ๊ะโอเคครับผมนะนี่ส่วนดาบพิฆาตอสูรเนี่ยแน่นอนเราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะออกไปก่อนนะครับนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาเน้นกันที่ฝั่งของจิวจิสุกันดีกว่านะครับสเกลพลังมันก็อาจจะโอเวอร์หน่อยนะเพราะว่าแบบมันไสยศาสตร์อะมันหมอผีอะนะแล้วก็นี่กับนั้นมีอาจารย์ใหญ่ด้วย นี่โอ้โหดูตุ๊กตาข้างหลังโอ้โหน่ารักมากน่ารักจริงเหรอก็นั่นแหละจิ๋วๆนะครับนะก็แต่ผมจะยังไม่เอาอาจารย์ใหญ่ใส่มานะเพราะรู้สึกว่ามันจะโอเวอร์ไปหน่อยนะครับผมนะ แค่นี้ดูเงินมันก็แพงจะไม่รู้จะแพงยังไงแล้วโอเคนะมาในเมื่อมาขนาดนี้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามา test ability กันก่อนไหม test ability of the king แล้วกัน นี่แบบนี้เป็นการ test ability นะ20 ตัว The King 20 ตัวปะทะกับเผ่าจูจิสุเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเผ่าจูจิสุของเราเนี่ยจะสามารถเอาชนะ The King ได้ไหมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันเลย โอเคจุดนี้มาแล้วอิตาโดริกระโดดเข้าไปโอ้โหช้ากันไปก่อนแล้วนะแล้วยังไงโกโจโอ้โหโกโจใส่นัวกันเลยโกโจใส่นัวโอ้โหแล้วมากิอันนี้จะเป็นพลังของมากิได้เลยมากิยังไงโอ้โหผมมองไม่เห็นแล้วโอ้โหแล้วอะไรค้างใกล้กันโอ้โหไปปักไม่ได้กระจายปักเต็มตัวเอาโอ้โห โอ้โห คือแบบ หมดคำจะพูดนะครับเดี๋ยวแล้วแต่ละท่ามัน skill ของตัวอะไรบ้างเนี่ยผมก็มองไม่ทันนะครับผมนะดูดิพลังมันโอเวอร์ไปหมดเลยนะครับผมนะก็อย่างที่บอกนะ มันก็เวอร์อย่างเงี้ยนะจูจุสุนะครับผมนะโอ้โหก็เป็นไงล่ะ20 ตัวจบภายในพริบตานะพริบตาแบบกระพริบตาจริงๆแป๊บเดียวจบแล้วยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยโอเคครับนะไปกันต่อดีกว่าไปกันต่อที่ไหนดีแดบฟูกี้ไหม เป็นแบบจูจิสึเป็นหมอผีก็ต้องสู้กับผีไงโอเคงั้นเอางี้ Sword Caster มาใส่นัวเข้าไปนะแบบเน้นๆเลยเน้นๆเราเห็นแต่ดาบพิฆาตอสูรไงแต่จูจิสึเราไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจูจิสึเนี่ยจะสามารถทำได้หรือไม่ ไปดูกัน โอเคตัวนี้มาแล้วนะโอ้โหตัวอิตาโดริเปิดมาก็โอ้โหแรกมากตัวนี้เครื่องแรกมากแล้วไงโอ้โหใส่นัวมานะเอาตัวนี้ชาร์จอิตาโดริชาร์จมานะโอ้โหตัวนี้ยังไงแพนด้าโอ้พี่แพนด้าของเราพี่แพนด้าก็ชาร์จเหมือนกันนะเอาไว้ตัวนี้นัวมากนะโอเคโอ้โหวาจาคำสาปก็ไม่แพ้หน้ากันเหมือนกันนะดูจงหยุดจงหยุดนี่โอ้โหยิ่งกว่าส้มหยุดอีกไม่ใช่แล้วนะครับโอเคตัวนี้โอ้โหโนมาละโนมาละตัวนี้ใส่นัวมานะโอ้โหใส่นัวมองไม่เห็นแล้วตัวนี้เดี๋ยวตัวท้ายไหมน่ะตัวท้ายยังตัวท้ายโอ้โหเดี๋ยวนะ ตัวอุกกาบาตกลางอากาศตายโอ้ my god มันเกินไปนะครับนะแต่ตัวคือสภาพคือหนักหน่วงมากนะครับแต่ก็ยังรอดมาได้เนอะคือ แม่งสุดจริงๆว่ะที่จะทำมันต่างชั้นเนอะก็ต้องเข้าใจนะครับโอเคแล้วสู้กับเผ่าผีไปละเราไปสู้กับ Legacy Unit กันบ้างดีกว่า โอเคกับไหนๆมาแล้วนะ Legacy Unit เนี่ย Super Boxer คือเราต้อง test กับ Super Boxer ทุกตาเอา50ตัว อ่ะ50ตัวเนี่ยจัดมาเต็มขนาดนี้เนี่ยจิวจิสุยังจะไหวอยู่ไหม ไหวเปล่าไปดูกัน โอเคทีนี้กระโดดโอ้กระโดดพร้อมกันคุณนานามิถอยทะลวงมาด้านหลังแต่ว่ายังไงล้มแล้วโอ้โหโดนตุ้มต่อยมานะเอาล้มไม่ได้มันล้มไม่ได้ Super Boxer ตัวจังหวะนี้โดนนัวมานะเอาเว้ยแต่ต่างคนก็ต่างนัวต่างคนต่างนัวเอาไงแพนด้าแพนด้าชับลักโอ้โหระเบิดครับนะเอาเว้ยโอ้โหยิ่งกว่ามดอีก ยิ่งกว่ามดอีกตอนนี้มองไม่เห็นแล้วนะครับนะโอเคได้ไงยังไงโอ้โหมองไม่เห็นอันนี้ยังไงอันนี้ใครเนี่ยนี่ใครเอามาจากดาบโอเคมาเถอะมาเถอะโอเคเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอามองไม่เห็นแล้วอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้คุณเมกุมิคุณเมกุโอ้มีการปล่อยหอยมาด้วยอ๋อนี่คือสับใช่ไหม เรื่องศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมโอเคนี่คุณหมีแพนด้าไงแพนด้าโอ้โหแพนด้ายังต่อยอยู่โอ้โหต่อยไปก็ไปนะตอนนี้นัวนัวมากคุณนันทามิก็โดนลุมนันทามิโดนลุมสกรรมแต่ยังไม่ตายโอ้โหรอดมาได้ยังไงวะถามจริงนะรอดได้ยังไงโอเคโอ้โหโดนลุมต่อเอาเว้ยเอาเว้ยตัวนี้เลยไม่กี่ตัวกันนะโอเคอันนี้ก็ยังไงโอ้โหอันนี้ก็ปลาจังเลยมากิมารุ่นพี่มากิมาโอเคพี่มากิชาร์จต่อครับนะโอเคตอนนี้เหลือไม่กี่ตัวแล้วก็รู้สึกว่าจะล่อยหลอลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมนะโอเคโอ้โหนี่ก็ปลาโอ้โห โอ้โหพี่มากิโอ้โห ปลาโหดมากไม่กล้าให้พักเลยนะครับคือตอนนี้ยังไงไงโอ้โหโดนนัวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะอดทนสุดท้ายจบยังไงจบไหมจบยัง โอ้โหจบแล้วครับผมก็ไม่เชิงกับ easy นะครับผมแต่ก็เอาชนะมาได้เยอะอยู่นะมีโกโจแบกอยู่ขนาดนี้นะครับผมนะยังไงก็ชนะได้อยู่แล้ววะโอเคเรียบร้อยนะครับผมสับรีจัสซี่แต่ก่อนที่จะ move on ต่อเนี่ยคือผมสงสัยไงว่าเอ๊ะถ้ามันโหดขนาดนี้จริงๆอ่ะสู้ Dark Presence ได้ไหม สู้ Dark Presence ได้แบบวะสงสัยมากนะอ่ะลองดูไปดูกัน โอเคทีนี้มาแล้ว Dark Presence โยนมือมาแต่ไม่ใช่แต่ไม่ขนามืออิตาโดรินะอิตาโดริโดดเข้ามาแล้วก็โอ้โหตอนนี้นัวนัวเอาเว้ยโอ้โหดูดีว่าจะคำสาปมากนะเอาว่ะดูดีครับผมนะว่าตอนนี้กูเอาเว้ยจิวจิตของเราสามารถเอาชนะ Dark Presence ได้หรือไม่เอาเจ็บไหมเจ็บไหมมีเจ็บบ้างแหละเจ็บหรือเปล่าวะเจ็บนิดนึงได้เจ็บนิดนึงไหมโอ้โหเลือดไม่กระดิกเลยอะ สนิทก็ไม่เป็นถึงผู้ใช้คำสาปก็ ไม่รอดนะครับผมนะไอ้ ดาบิเซนนี่มันเหนือชั้นจริงเว้ยนะเหนือชั้นกว่าพวกนี้เยอะเอาจริงโอเคงั้นเรา move on กันต่อเลยดีกว่าครับแต่เราจะไม่วนเป็นวงกลมนะโอเคไปกันต่อที่ Secret Unit ครับผมนะซึ่ง Secret Unit ก็อันนี้กันนี่เอาไป นี่เน้นๆไปยิ่งกว่า Record of Ragnarok นะครับผมดูนัวไปผมใส่มั่วแล้วมา180,000เองอะราคามันไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับผมนะนี่อ่ะโอเค57ตัวปะทะกับ8ตัวนี่ขนาดเป็น Secret Unit ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจิจิสุของเราจะสามารถทำได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย โอเคคนจุดนี้มาแล้วนะอิตาโดริยังไงโพโรนี้มาโอ้โหไปใช้กันนะปาชิดเข้าไปแล้วโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวไม่ใช่ธานอสนะทำไมเรียกอุกบาตลงมาบ่อยจังวะฮะโอเคยังไงจังหวะนี้นี่นัวมากครับนะโอเคโอ้โหมองไม่เห็นแล้วโอ้โหโคตรแหลกแหลกมากแหลกจริงใครมันปาอะไรลงมาวะเนี่ยโอ้โหไม่ให้พักเลยนะครับนะ เมกุมิโอ้โหโดนดาวกระจายปากเข้าที่หัวเต็มๆโอ้โห headshot headshot อะไรทีเดียวเชียวแต่พี่รอดมาได้ยังไงวะโอเคมาฝั่งนี้กันบ้างนะฝั่งนี้กันบ้างยังไงอาร์เทมิสก็ยิงอยู่ยิงเรื่อยๆแต่ผมมองไม่ออกว่ายิงใครว่ามองไม่เห็นนะครับนะโอเคจังหวะนี้ยังไงตัวนี้อุ้ยน้องอุ้ยโอ้โหว่าจะสับไม่นะไม่อย่ายอมแพ้เขาสู้เขาลูกเอาไปจังหวะนี้เมกุมิเกมยังรอดอยู่นะเมกุมิหมีแพนด้ายังรอดอยู่เอ้า จบแล้วโอ้เร็วมากก็แบบไม่เท่าไหร่นะครับดู โนบาระโอ้โหแต่ละตัวเฮ้ย พี่จะโกงเกินไปปะวะได้ในเมื่อสู้กับเผ่าธรรมดาไม่ได้ใช่ไหมงั้นมาสู้กับเทพเลยดีกว่านี่ เอาดิเทพเลยอันนี้ปีศาจนะครับไม่ใช่เทพเอาเถอะมาทั้งเทพทั้งปีศาจเลยมาผมจัดให้หมดอะมาช้างเอราวัณก็มาเถอะนี่โอ้70ตัวแล้วตอนนี้70ตัวแล้วเอาเว้ย100ตัว อ่ะ โอเค100ตัวพอไหม โอเคเราเดินมาดูกันดีกว่านะครับระหว่างเผ่าผู้ใช้คำสาปของเรากับกองทัพมหาเทพ100ตัว ใคร จะเป็นผู้ชนะกันไปในรอบนี้คาดหวังนะแอบเข้ามานิดนึงไปดูกัน โอเคตอนนี้มาแล้วนะโอ้โหว้ามาข้างหลังก่อนเลยนะแต่ว่าไม่ขนามือครับนะโอเคตอนนี้โอ้โหคุณพี่มากี่ช้าเข้าไปนะคุณพี่มากี่ช้าเข้าไปแล้วยังไงโอ้โหแต่กูค่อนข้างนี้กระบวนทัพค่อยๆเดินเข้ามานะค่อยๆเดินเข้ามาโอ้โหแล้วแถมมีสายไฟโอ้โหช็อตช็อตช็อตโอ้ช็อตช็อตแต่ไม่ตายนะโอเคไม่เป็นไรบอกแค่นี้เจ็บนิดเดียวเจ็บนิดเดียวนะไม่เท่าไหร่นะครับนะโอเคโอ้โหแล้วแรกว่าโอ้โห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 เอาเข้าไปโอ้โหเอฟเฟกต์หรืออะไรกันโอ้โหอะไรกันนี่นี่โอ้โหแรกมากนะแต่ไม่เป็นไรโกโจยังใส่นูอยู่โกโจโอ้โหโกโจโอ้โหโอ้โหโดนยิงจากฟากฟ้าแบบมองแล้วนึกถึงเรื่องอะไรหรือเปล่านึกถึงไอ Alice in Borderland อะโอเคตอนนี้ยังไงดูดีว่าโอ้โหว่าเว้ยอันนี้ใครโดนเอ้าอินุเมื่อกี้เราแตกซะแล้วนะตอนนี้ใครโดนนูอยู่เนี่ยใครโดนนูอยู่อาฟูโอเมกุมิของเราเมกุมิโดนนูกันนะเมกุมิโดนงัวอยู่โอ้โหแต่ไม่รอดแล้วนะเมกุมิไม่รอดแล้วยังไงโกโจเอาเหลือโกโจคนเดียวออกมาเอาไม่ข้างหลังมีอีกข้างหลังมีอีกโอเคใจเย็นครับเราต้องแบ่ง part กันไปอ๋อคนนี้คุณนานามิลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอเคเอาเว้ยเอาเว้ยโกโจกับคุณนานามิโกโจกับคุณนานามิยังไงโกโจกับคุณนานามิจะแบกได้หรือไม่จะแบกทีมได้หรือไม่เอาเว้ยวันนี้คุณนานามิเอาคุณวริแตกมันเหลือโกโจโกโจเอาเว้ยโกโจสโตรุสโตรุ ดี โกโจโกโจโกโจชินบุชินบุอ่ะโกโจชินบุอ่ะไม่ใช่ผิดเรื่อง แม่มุกนี้ซ้ำไปซ้ำมาจริงเลยนะโกโจโอ้โหโดนยิงอยู่ยังไม่ตายโอ้โหเจ็บนิดๆแต่ไม่ตายไม่ตายตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ตัวเหมือนกันฝั่งนู้นก็ไม่กี่ตัวถ้าโกโจระเบิดพลังออกมาเนี่ยก็ไม่น่ารอดนะครับโกโจโกรธแล้วโกรธแล้วยังไงโกรธแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้นะแล้วยังโดนยิงโดนนัวอยู่ยังโดนยิงแบบรัวๆอยู่นะโอเคตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่ตัวนะอ๋อปีศาจตายหมดแล้วด้วย ปีศาจโอ้ดูเป็นกองอ่ะเป็นกองอ่ะเรียบร้อยครับผมนะ หมดเวรหมดกรรมทีนะโกโจนะครับโอ้โหสงสารโกโจเลยนะโดนนัวอยู่นานมากเลยนะครับผมนะแบกได้ขนาดนี้ก็สุดยอดละโอเคครับผมนะและนี่ก็คือการปะทะกันระหว่างกองทัพมหาเวทผนึกมารปะทะกับหน่วยพิฆาตอสูรเลยครับผมตี ก็คนมาหมดนะครับผมนะตั้งเสาหลักแล้วก็ตัวธรรมดานะครับผมนะโอ้โหก็เป็นแบบว่าเวอร์ชันครบทีมเลยทีเดียวเชียวนะครับ18 ตัว vs 8 ตัวแต่ขนาดเยอะขนาดนี้ราคายังสู้ไม่ได้เลยเนี่ย เป็นราคามันต่างชั้นกันวะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ลองดูนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นกองทัพดาบพิฆาตอสูรของเราคือขนาดนี้เนี่ยจะสามารถเอาชนะเผ่ามหาเวทผนึกมารได้หรือไม่ถ้าพร้อมกันแล้วก็ ไปดูกันเลย โอเคมาแล้วอิตาโดริกระโดดข้ามมาก็โอ้โหแล้วปะทะกันดุเดือดมากนะเอาว่าใส่นวมนะโอเคใส่นัวก็มานะอินุมากิจังหวะนี้โอ้โหว่าจะคำสาปเข้าไปก็มานะแต่ไม่โดนใครเลยครับนะแล้วยังไงตอนนี้แพนด้าสู้กับโอ้โหคานาโอใจเย็นโอ้โหเอาไว้อินุมากิยังไงอินุมากิโดนเกียวเมะฟาดจะฟาดแต่หลบได้โอ้โหหลบได้ยังไงวะโอเคแล้วยังไงฝั่งนี้ยังไงโอ้โหตอนนี้นะสามหนอนะแก๊งสามหนอโดนโกโจปิ้งสดกันนะ โดนโกโจปิ้งสดเลยแล้วยังไงโอ้โหยังได้อยู่ยังไหวอยู่เกียวเมะโอ้โหเกียวเมะพยายามจะชาร์จแต่ไม่ทันนะโดนโอ้โหโดนโกโจต่อยไปก่อนโดนโกโจต่อยไปก่อนแล้วยังไงฝั่งนี้บ้างมาที่ฝั่งนี้นะโอ้โหใครเนี่ยมาซึริต่อยกับนานามิอยู่นะมาซึริฟันกับนานามิอยู่แต่นานามิยังไงนานามิโอ้โหจะพลาดท่ามายังไม่แน่ใจเหมือนกันครับนะแล้วยังไง เอ้า หมดทีมแล้วเหรอโอ้โหเร็วมากโอ้โหตายหมดทีมครับผมนะ ดาบพิฆาตอสูรเกลี้ยง ไม่เหลือเลย เฮ้ย ไม่เยอะโหดจังวะดูราคาละแต่ว่าราคาแพงกว่าเยอะจริงงั้นเอางี้เราต้องช่วยหน่อยไหมเราลองเพิ่มไอ้นี่ขึ้นไหม เนี่ยมาช่วยครับผมนะช่วยมาเอายูริจิด้วยมายูริจิก็มาครับผมนะโอเคแล้วก็ทันจิโร่อสูรด้วยอ่ะจัดมาเนสโกะอสูรด้วยโอเคนี่45ตัวปะทะ8ตัว อ่ะดูดิจัดให้ขนาดนี้เนี่ยจูจูตสึไคเซ็นชนะอยู่ไหม ไปดูกัน โอเคจะนี้มาใหม่อีกรอบนะอิตาโดริกระโดดเข้ามาเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวก็ใส่นัวกันนะเอาใส่นัวกันมาโกโจยังไงโกโจโอ้โหเก็บลูกกระจอกอยู่โกโจเก็บลูกกระจอกอยู่กับส่วนฝั่งนี้ยังไงฝั่งนี้ยังไงโอเคยูชิโร่เข้ามาต่อยกันนะเข้ามาต่อยโอเคถือว่าได้อยู่นะที่เราไม่ได้เอาอาจารย์ใหญ่ใส่นะคือผมคิดว่าถ้าเอาอาจารย์ใหญ่ใส่เนี่ยคงไม่ได้เดินนะเอาจริงนะโอเคทีนี้ทันจิโร่อสูรเดินมาบวกกับใครนะเดินมาบวกกับอินุมากิใช่ไหมใช่โอเคตอนนี้โอ้โหทันจิโร่อสูรโอ้โหต่อยกับอินุมากิอยู่ไว้ตอนนี้สองคนมันนัวมากนัวมากมาอินุมากิกับทันจิโร่อสูรยังไงล่ะยังไงล่ะทีนี้ยังไงล่ะโอ้โหเอาไว้ทันจิโร่อสูรมานะมาบวกกับยูชิโร่ยังไงโอ้โหโดนแทงแล้วโดนโกโจแทงแล้วยังไงฝั่งนี้มาดูที่ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้เกียวเมไม่ใช่ดิฝั่งนี้อุซุยก็ได้อุซุยบวกกับเอ้าอุซุยตายแล้ว ไม่ทันจะพากเลยโอเคแล้วตอนนี้เหลือใครบ้างเหลือคางายะคางายะไปตายนะคางายะยูชิโร่แล้วก็ทันจิโร่ครับนะโอเคตอนนี้ทันจิโร่จะเก็บได้สักตัวไหมทันจิโร่เอาสักนิดนึงนะนิดนึงสักตัวหนึ่งจังหวะนี้ยังไงตอนนี้โอ้โหโอเปนไนครับนะโอเปนไนโดนฟันเต็มๆนะโอ้ยยังไม่นิ่งโอเปนไนยังไม่นิ่งแต่คางายะนิ่งแล้วนี่ยังไงเหลือน้อยมากเอาวัดสุสีมากนะตอนนี้จังหวะนี้เหลือไม่กี่ตัวเท่านั้นไม่กี่ตัวเท่านั้นหรือเปล่าไม่รู้แหละทันจิโร่อสูรความหวังของเรายังไงความหวังของเรา ความหวังของเรา The Last Hope The Last Hope โอเคเหลือ2ตัวเท่านั้นนะตอนนี้เหลือ2ตัวเท่านั้นเหลือเพียงแค่อิโรกิกับมากิเท่านั้นเว้ยจังหวะนี้ยังไงทันจิโร่อสูรจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่เอาชนะได้หรือไม่เอาเว้ยตอนนี้ทันจิโร่อสูรบวกกับอินุมากิ 1-1 นะนะ 1-1 1-1 ป่ะเอามาได้ตอนนี้มากิบอกขอแจมด้วยเป็น 2-1 แล้ว 2-1 ยังไงตอนนี้โอ้โหเดือดมากเดือดมากเอาเว้ยความเป็นความตายความเป็นความตายแล้วเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่เดี๋ยวนานามิมาจากไหนเอาตอนนี้เป็น 3-1 กันนะเอาไม่ใช่ดิวันนี้ 3-1 3-1 โอ้โห 3-1ทันจิโร่อสูร 3-1 นะ 3-1 เอากับทันจิโร่อสูรยังไงล่ะทีนี้เอาโหโดนวาจาคำสาปไปนิ่งนิ่ง โอ้โห เรียบร้อยครับผมไม่รอดอ่ะ45ตัวก็ไม่รอดอยู่ดีครับผมนะเกินคือแบบพลังมันโอเวอร์จริงท่านผู้ชมนะ มหาเวทผนึกมารนี่แบบแม่งเอ้ยไสยศาสตร์จริงๆโอเคนะครับนั่นก็จบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการปะทะกันระหว่างหน่วยพิฆาตอสูรกับกองทัพมหาเวทผนึกมารเป็นยังไงบ้างครับผมนะ ก็เอาเป็นว่าดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับผมเพราะว่าหลายๆตัวละครเนี่ยคือผมก็ไม่ได้เป็นคนสร้างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสเกลพลังมันก็จะแบบแตกต่างกันหน่อยนะเพราะว่าและนี่แหละคือประโยชน์ของการวางสเกลพลังนะครับผมเพราะว่าเห็นไหมคือโกโจกับอิตาโรริอะสเกลพลังมันไม่ได้โดดมากนะครับแต่ว่าแต่ละตัวคือแบบโอ้โห น่าจะโหดอยู่เหมือนกันนะคือผมก็ไปเอาของเขามาใส่เลยอะไรประมาณนี้นะครับนะก็โอเคครับนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมจับตัวไหนมาปะทะกันอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับนะก็วันนี้ผมkoontang gamerz ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกริ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับผม bye จ้า